แกชนอะไรอะนุก
โถเอ้ยฉันก็นึกว่าชนอะไรที่แท้คนเก็บขวดนี่เอง
โอ้ยอย่ามาทำเป็นสำออยเลย ไกลหัวใจแกตั้งเยอะนี่ คนอย่างพวกฉันน่ะไม่ลดตัวลงไปขอโทษคนจนๆอย่างแกหรอกอยากเพราะว่ามันเสียศักดิ์ศรี
พี่หมู
เอ้า
เป็นไง วันนี้เก็บได้เยอะไหมครับ
อ๋อ ก็พอได้ค่าข้าวอยู่ละจ้ะ
เอาผมก็บอกพี่แล้วไง ว่าถ้าพี่จะกินข้าวก็เข้าไปกินที่ร้านผมได้
โหยไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่เกรงใจ ไว้พี่มีเงินเมื่อไหร่พี่ไปอุดหนุนนะ
ครับอ่ะนี่ครับพี่หมูผมเอาขวดมาให้
อุ้ยขอบใจจ้ะ
ครับ
หลายขวดเลยนะเนี่ย
ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ ขอบใจนะ
ครับ
เออนุกฉันว่าก่อนเข้าไปสัมภาษณ์งานเราหาอะไรกินก่อนไหมฉันหิวมากเลยอะ
เออฉันก็ยังไม่ได้กินอะไรเหมือนกันหาอะไรรองท้องสักหน่อยก็ดี
ถ้าอย่างนั้นแกจอดร้านนั้นเลยดูหรูดี
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
ว้าดูข้างหลังให้ฉันหน่อยสิมีรถเปล่า
ไม่มีถอยได้เลย
โอเคโอเค
เอา นุกข้างหน้ามันชิดไปอ่ะแกถอยหลังหน่อยดิ
โอเคโอเค
แกชนอะไรอะนุก
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
ฉันว่าลงไปดูก่อนเถอะ
เออไปไปไป โถเอ้ยฉันก็นึกว่าชนอะไรที่แท้คนเก็บขวดนี่เอง
จริงด้วยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยหรือไง
นี่พวกคุณคะ พวกคุณถอยมาชนฉันเองนะคะ
อ๋อหรือแกจะขอเรียกค่าเสียหาย
ฉันว่าใช่แน่เลยนุก อ่ะเอาไปจะได้จบจบ คราวหน้าก็เดินดูทางเนี่ยนะจะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่น ไปกินข้าวกันเถอะนุก
ได้เลยว่ะ
อ้าว คุณ เดี๋ยวสิคุณ ไม่คิดจะขอโทษกันเลยหรือไง ลูกค้าร้านกีตาร์เหรอ
นี่ว่าแกว่ายายนาฏมันจะเป็นอะไรมากปะ
ฉันว่ามันไม่เป็นอะไรหรอก ดูท่าแล้วน่าจะถึกอะ
หรอแต่เราให้เงินมันไปแล้วมันคงไม่กลับมาหรอกเนาะ
มันไม่มาแล้วแหละ ถ้ามันไม่คิดจะมาเอาตังค์เพิ่มอะนะ
อืมอืม ว้า
อยู่นี่นี่เอง
นี่แกมาทำไมอีก
ฉันไม่ได้ต้องการเงินของพวกคุณค่ะ เอาคืนไปค่ะ
ถ้าแกไม่ต้องการเงิน แล้วแกต้องการอะไร
ฉันต้องการแค่คำขอโทษค่ะที่พวกคุณถอยรถมาชนฉัน ทำไมคะแค่คำคำเดียวนี่มันพูดยากมากเหรอคะ
โอ๊ย คนอย่างพวกฉันน่ะไม่ลดตัวลงไปขอโทษคนจนๆอย่างแกหรอกอยากเพราะว่ามันเสียศักดิ์ศรี
พูดอีกก็ถูกอีกอยากให้พวกฉันขอโทษแกงั้นเหรอสู้ฉันไปขอโทษหมาโทษแมวไม่ดีกว่าเหรอฝันไปเถอะ
นี่พวกคุณคะพวกคุณคิดอย่างนี้ได้ยังไงคะพวกคุณเป็นคนทำผิดนะคะ
ผิดอะไร เจ็บแค่นี้น่ะเหรอ
โอ๊ย
อย่ามาทำเป็นสมออยเลย ไกลหัวใจแกตั้งเยอะนี่ไม่ถึงตายหรอก
โอ๊ย นี่ถามจริงเถอะค่ะพวกคุณโตมายังไงคะไม่มีใครอบรมสั่งสอนเหรอ ถึงได้ไร้จิตสำนึกกันแบบนี้
หืมแกกล้าว่าพวกฉันเหรอ
ขอโทษนะครับ นี่มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
ก็ใหญ่คนจนนี่นะสิมาว่าพวกฉันว่าไม่มีใครสั่งสอนปากดีจริงๆ
เออนี่คุณไปว่าเขาแบบนั้นจริงๆเหรอครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พวกเขาสองคนถอยรถมาชนฉัน ฉันก็แค่ต้องการคำขอโทษ แต่พวกเขาก็เอาเงินมาฟาดหัวฉันแล้วก็หนีมาแบบนี้ พอฉันได้มาเห็นการกระทำ ฉันก็ไม่หวังอะไรแล้วล่ะค่ะ
<laughs> นี่คุณ คนอย่างพวกฉันควรลดตัวลงไปขอโทษมันเหรอดูสภาพมันสิ
นั่นสิครับคุณ คุณเองก็คงจะระดับเดียวกับพวกเราก็น่าจะรู้นะครับ ว่าการขอโทษคนจนคนอย่างเราเขาไม่ทำกัน
แต่ถ้าพวกคุณสองคนทำเขาจริงพวกคุณก็ควรขอโทษเขานะครับ
นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอแต่งตัวก็ดูดีแต่สมองคิดได้แค่นี้
เขาไม่ได้บ้าหรอกค่ะเขาแค่มีจิตสำนึกเขารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
เอ๊ะยายนี่ดิ
พวกคุณครับ พวกคุณสองคนควรจะมีความรับผิดชอบกันมากกว่านี้นะครับ
ไม่พวกฉันไม่รับผิดชอบเจ้าของร้านเจ้าของร้าน มานี่สิ
เออครับคุณลูกค้า เออ มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
ปล่อยให้คนเก็บขยะเข้ามาในร้านได้ยังไง
ใช่ ฉันจะคอมเพลนร้าน แล้วก็ประจานลงโซเชียลให้หมดเลย
แล้วดูสิ ยังจะมีคนกล้ามากินร้านนี้อยู่อีกไหม
พี่หมู ออกไปก่อนได้ไหม ผมขอร้องแล้วครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่
กีตาร์ แต่ว่าพี่
นะครับพี่หมู ผมขอร้องแหละ ไปเถอะครับ
กีตาร์ เดี๋ยวก่อนต้าฟังพี่อธิบายก่อน
ไปเถอะครับ
เห็นไหมคะคุณ แค่รวยก็ไม่จำเป็นต้องขอโทษ มีเงินก็ซื้อได้ทุกอย่างแหละ ขนาดคำขอโทษยังซื้อได้เลย <laughs> กินกันต่อเถอะนุก เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์งานกัน
ปะ นี่ว่า ถ้าพวกเราได้ทำงานที่นี่ เงินเดือนน่าจะเยอะน่าดูเลย
นั่นสิ เออ แกคิดว่าเขาจะถามคำถามอะไรบ้างอะ
ก็ทั่วไปแหละมั้ง เราน่าจะผ่านอยู่แล้วล่ะ
เออเนาะระดับพวกเราสักอย่าง คงไม่พลาดอยู่แล้ว
พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญข้างในเลยครับ
นี่นายทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ครับ ผมทำงานอยู่ที่บริษัทนี้
เหรอ แล้วตำแหน่งอะไรล่ะ
ฉันจะบอกให้นะ ว่าพวกฉันมาสัมภาษณ์ในตำแหน่งผู้จัดการใหม่
อ้าวเหรอครับ แหม ผมไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
คนไม่มีสมองอย่างนายอ่ะ ก็คงไม่รู้หรอก
แล้วพวกคุณสองคนนี่ ใช่คนที่คุณบีมแนะนำมาหรือเปล่าครับ
ใช่ แล้วแกมีอะไร
อ๋อ ถ้างั้น ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ผมปีเตอร์ ประธานบริษัท CVM
ฮะ อะไรนะ ประธานบริษัทเหรอ
จริงเหรอครับ
แล้วทำไมไม่บอกพวกเราก่อนล่ะคะ
แล้วผมจะไปรู้ไหมล่ะครับ ว่าผมจะเจอพวกคุณสองคนที่ร้านนั้น แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะมันทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะเลย อ้อแล้วก็ผมขอบอกอะไรพวกคุณไว้สักอย่างนะครับ ต่อให้พวกคุณมีเงินมากขนาดไหน ถ้าขาดจิตสำนึกความเป็นคน พวกคุณสองคนก็อยู่ในสังคมนี้ยากครับ ศักดิ์ศรีที่พวกคุณบอกว่าคุณมี คนอื่นเขาก็มีเหมือนกัน เงินมันไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่างหรอกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น งานที่บริษัทของผม
เออพวกเราขอโทษนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราขอโทษ อย่างน้อยก็ลองสัมภาษณ์พวกเราก่อนได้นะคะ
ที่แบบนี้ขอโทษกันไวเลยนะครับ เชิญพวกคุณสองคนไปสมัครงานที่อื่นเลยครับ ผมคงรับพวกคุณสองคนไว้ไม่ได้
คุณคะ หนูแกช่วยฉันพูดหน่อยสิ
อะไรเล่าช่วยไม่ได้หรอก
ผมไม่ฟังคำแก้ตัวหรอกครับ ขอตัว
เดี๋ยวก่อนสิคะ นี่คุณ โอ๊ย พอแกคนเดียวเลยนุกทุกอย่างมันถึงได้พังเนี่ย
แกจะมาโทษฉันอย่างเดียวไม่ได้นะ มันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ
ไม่ได้งานทั้งคู่เลยเนี่ย เห็นไหม
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้พบเจอให้กรรมตา